มาแล้วจ้า วันนี้เป็นเมนูน้ำตกหมูค่ะ คอหมูย่างนะคะ น้ำตกคอหมูย่าง เราก็คอหมูย่างนะคะ ที่เราย่างจากคลิปที่แล้วนะคะ มาเริ่มยำได้เลย ใส่น้ำปลาค่ะ หนึ่งทัพพี ตามด้วยน้ำมะนาวประมาณทัพพีครึ่งนะคะ และก็ตามด้วยน้ำตาลทราย พริกป่น ข้าวคั่วนะคะ พริกนะคะ ก็ใส่ตามใจชอบได้เลย ความเผ็ดประมาณไหน แล้วก็ตามด้วยหอมแขกค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลย พอรสชาติได้ที่แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งซอยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยใบสะระแหน่ค่ะ ใบสะระแหน่นะคะ แบ่งส่วนไว้หน่อยนะคะ เอาไปคลุกยำกับโรยหน้านะคะ แค่นี้ค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วเราก็จัดจานนะคะ ก็วางผักสลัด แล้วก็ลงจานสวยๆพร้อมรับประทานค่ะ น้ำตกคอหมูย่างพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานมากๆ ถ้ามีข้าวเหนียวนะคะ ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ